แอปเปิล อีกแล้วจ้า กินเงินฉันไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว วันนี้นะคะเราเพิ่งไปรับน้อง AirPods Pro สอง ตัวใหม่มานะคะ โอเคค่ะทุกคนเราได้ทำการ unboxing AirPods Pro สอง ไปแล้วนะคะ มันอยู่ในมือเราแล้วนะคะ นี่ค่ะ แบบดูแบบดูแพงอะ่ะ เพราะว่ามันแพงจริงๆ ราคาที่ฝรั่งเศสนะคะ คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรนะคะ คือถ้าเอามาเทียบกับอีตัวเก่าอะ่ะ ทุกคนดูดิ แบบอันนี้คือแบบโง่ไปเลยอะดู แล้วก็ในกล่องนะคะ เขาก็แถมเป็นแบบ earbud มาให้เพิ่มด้วยนะคะ แล้วแต่ไซส์ของหูเราว่าหูเล็กหูใหญ่นะคะ มีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ไซส์ S แล้วก็ไซส์ L นะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ Apple เรารู้สึกว่าทำดีนะ เพราะว่าได้ยินว่าไอ้ตัวโปรรุ่นแรกนะคะ เหมือนมีแบบใครหลายๆคนเขาแบบ complain ไปว่ามันอาจจะใหญ่หรือเล็กเกินไปสำหรับหูของเขานะคะ รอบนี้ Apple ก็เลยจัดอันนี้มาให้เลย แก้ปัญหาไปได้ดีมาก เท่าที่เราดู Keynote มานะคะ เขาบอกว่า AirPods Pro นะคะ สอง ตัวใหม่เนี่ย แบตเตอรี่นะคะ ทนทานถึง หก ชั่วโมงนะคะ แต่เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเก่าอ่ะมันอยู่ได้นานขนาดไหน แต่ดูจากรูปลักษณะภายนอกนะคะ เราคิดว่ามันก็ดูแบบ ดูคล้ายๆกันอะ ดูคล้ายๆกันกับไอ้ AirPods Pro ตัวแรกเลยอะ ไม่รู้ว่ามันต่างกันมาก แต่เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูก่อนนะคะว่าเหมือนตอนเราใส่ไปในหูแล้วอะ มันแบบรู้สึกยังไง โห บอกตามตรงเลยนะทุกคน พอเอา อันนี้ยังไม่ได้เปิดเพลงนะ แค่แบบใส่เข้ามาในหูนะ แบบมันไม่ มันไม่ได้ยินเสียงแบบข้างนอกเลยอะแบบสุดยอดมาก อันนี้เหมือนเราได้ยินแต่เสียงตัวเองแบบก้องอยู่ในหูเลยนะ แล้วก็เรารู้สึกว่าไซส์มันนะ พอดีเป๊ะกับรูปของหูเราเลยอะอ๋อดีอะ ดูดิ ไหนเดี๋ยวเราลองแบบกระโดดกระโดดดูว่ามันจะร่วงหรือเปล่า มันก็ไม่ร่วงนะทุกคน ไม่ร่วงนะ เราคิดว่าถ้าเอาไปใส่ออกกำลังกายอะน่าจะดี แต่ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติแบบเหงื่อออกแล้วมันจะทำให้แบบ AirPods มันหลุดออกจากหูเราหรือเปล่า แล้วก็กล่องที่ชาร์จนะ เขามีเป็นเหมือนที่คล้องแบบสายเชือกเหรอ ที่เราสามารถเหมือนเอาห้อยติดกระเป๋าได้ เราคิดว่ารุ่นก่อนมันไม่มีนะ เดี๋ยวเราจะลอง connect กับโทรศัพท์แล้วลองฟังเพลงดูนะคะว่า คุณภาพของเสียงอะ่ะมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าจะฟังเราก็ต้องฟังเพลงน้องไคนะคะ โอ้ my god แบบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยอะโอ้ยเสียงดีมากเลยอะเสียงดีมาก เสียงดีกว่าอีตัวง่อยนี้มากเลยอะอันนี้เราไม่ได้เปิดสุดด้วยนะทุกคน เราเปิดแค่แบบครึ่งหนึ่งอะอุ้ยเสียงดีมาก เสียงดีมากนะสำหรับเรา ไม่ได้อวย แอปเปิล นะ Feels good to be a bad guy มันสุดยอดมาก เสียงมันดีกว่าไอ้ตัว AirPods Generation สอง มากเลยอะแล้วก็มันก็ดูสวยด้วย แล้วก็พอมาใส่ที่หูแล้วมันดูแบบดูโอเคมากเลยอะไม่ได้ดูแบบโง่ๆอะเข้าใจปะโอ้ยสุดยอด เดี๋ยวเราจะลองไปใช้แบบทำพวก activity แล้วก็ออกไปข้างนอกดู แล้วเดี๋ยวเราจะมา report back กับทุกคนนะว่ามันแบบโอเคหรือเปล่า แล้วก็มันคุ้มหรือเปล่าที่จะแบบเสียเงินแบบ สองสามร้อย ยูโรเพื่อซื้อหูฟังอะโอเคนะทุกคนก็จบการรีวิวเล็กๆของเรา รีวิวแบบไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบ tech person you know <laughs> แต่สำหรับเราเราชอบนะ แบบ ทรงมันแล้วก็สไตล์มันอะ ดูดีมากเลยแบบ ดูแบบมินิมอล โอเคค่ะ ยังไงหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย